สบายดีพี่น้อง อาหารว่างพี่น้อง เหลือเมื่อคืนนี้ตำกุ้งสด ใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้นใส่เห็ดเข็มพี่น้อง มาพี่น้อง ของโปรดเฮาพี่น้องตำเลย สบายดีเด้อพี่น้อง อุ้ยมาอ้วนแท้นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขสุขคนเด้อปีใหม่เด้อพี่น้องสบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีปีใหม่เบิดสุขุทุกคน ไพ่นะใจ
ผี มาพี่น้อง
นี่ละมื้ออื่นจังสิลด
มากินกัน
ใจเสือเนี่ยเรื่องอึ่งลืง
นั่งทรงลงจึงเลงพี่น้อง หาคนเมื่อคืนนี่ก็ทรงลงได้
พากันม่วนอยู่หาดแม่เคี้ยวพี่น้อง
ม่วนแล้วว่าเปิดเอาป้าผ้าเลาะอีกพี่น้องเอ้ยเลาะไปเลาะมาผู้อยู่ในครัวผู้สองคนแม่
ไปเฮ็ดหยังอะ
ไปเล่น เจ้าบ่ได้ยินบ่
จุดว่ากระโพกนะ
ว่า
จะมันบ่เต็มสะเอิงเนาะ
สองคนใช้กันบ่ำบ่ำ
ก็ลงไป อันเที่ยงเจซ้ายข้าวหนึ่งพี่น้องไปข่าวดาวน้ำหมูหลังจากที่กินอัน เมาอยู่เฮือนแม่ยายเคี้ยวแล้วลงไปข้าวหนึ่งพี่น้องแล้วก็ก็บ่ข้าวเลย นางแตนเผาอยู่ขึ้นมาพี่น้องว่า ยันไม่เท่าโทรหายันยายเคี้ยวโทรตาม หมอก็บ่เคยออก นอกลู่นอกทางก็เถื่อได้ เมื่อคืนนี่แหละหมอยืม เอื้อแล้วชวนไป
อื่นมันก็บ่ไป
แล้วนำผู้อื่นก็บ่ไปดอก น้ำเอื้อยเธอจะไป10 นาทีเนาะเอื้อยมาว่ะ พาเขาเมื่อมาว่ะ
หมอก็ ย่านอันนั้นแหละหมอ ว่าแล้วเฮามาอยู่นำ พระเจ้าเนาะพี่น้องว่าไผเนาะ
อืม
มันก็สิชินแหละนะมันมาอยู่มันก็มี หมู่มีเอื้อยมีน้องมันก็ม่วนแล้วบัด
อืม
มาอยู่มาใหม่ๆมาม่วน
เขาก็อยากเมื่อแล้ว คือเดือนนี้ก็ มีการมีงานกับ ไอ้น้องเล่นน้ำมันก็ติดคน อันที่หลายคนก็ถามเนาะว่า ร้านแม่ใหญ่เขียวบ่แม่นพี่น้องพ่อแม่พี่ทั้งพี่น้องทั้งพ่ออาเต้พี่น้อง ก็จะไปเอา ลูกเอาเมียอยู่ไกล ปาลูกเอาเมียอยู่ไกล แล้วก็ให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดงานนำแม่เขียว กุ้งสดพี่น้อง อีหน่อยบ่อยู่ไปเลยน้องเตะ
บ่ได้เล่นเจ้านับกันหายคุยกระถึก
หายพุย
หายคุยกระจง
ให้ดอกมันหมักเห็ดอยู่ดอกนั่นนะ แจงกับโดปัญหาแดดหรอบ่
เรียบร้อยประกันหายคุย
กูจิ้นหน้าพี่น้อง ยายเขียวกำลังเชียร์ใส่กันนะ โดน่ะก็บ่เคยล่มผู้สาว นางแตนก็บ่เคยล่มผู้บ่าว เชียร์ใส่กันนะ
สมกันอยู่
ชมมาแล้ว
พอดีแดกคันมันเอากันอันดีกับมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็อยู่เลย
ถูกต้องแล้วเนาะ หัก เสียใจคือดอกพี่น้อง เขาบ่มักกันแล้วก็แล้ว กล้วยบ่กินหญ้าแสนสิขมกระด้างฮัก
ก็สิมีวันแล้วล่ะอยู่ร่วมกันคู่มือคู่มือมันก็เริ่มวันแล้วล่ะพักแล้ว มันเสียก็เสียเลย
หมูบ่กินห้ำแสนสิตีกระดังวืดจะบอกว่า
โอ้ยอย่าสิเว้าเถอะ เว้ามันอาย
เฮ้ย กูสิตีบัง พ่อละจ้านะกุ้งสดนะกินกินกินปลาหมึก เอาวัวกุ้งไว้ขอจ้ะ เออนั่นตัว ยังมาเตะอยู่กินจ้ะ
นี่เลยพี่น้อง
ว่า ร้านใหญ่นะประเทศยังเนาะแนมปลาลูกชิ้นกองหลอนๆอยู่
ป้าเอ้ยมาเอาร้านจะไปเด้อ พี่เอ้ยมาเอาร้านจะไปเด้อมาเด้อ เมื่อก่อนนะกระจกนั่น อาหารเสริมใส่ปาก ไปฟาร์ม วันนี้ก็สิจกอาหารเสริมใส่ปากแม่มันพี่น้อง <laughs> เฮ้ย มายังลูก เฮ้ย
เห็นยังมันหนาวไม่หนาวมาก ไม่หรอ
ปิดระบบแก๊สนะ
พี่ละ อันนี้ก็เลือกกินหมูกระทะมาคือเลือกกินจุ่มจีนมาคืนนี่แหละพี่น้อง ป้าอีนางเพิ่นเลี้ยง ป้ายุกิเลี้ยง จะหน่อยปัจจุบันป้ายุกิป้ายุกิอยู่นั่นแหละเองบ่เนาะ มี FC มาคอมเมนต์พี่น้องบ่ว่าดอก มาเป็นม้าหัวเน่าเลยพี่น้อง
เน่าก็ยานะหัวมา
เนาะอย่าเน่าอย่าได้หัวมาเน่า หัวมันไม่ได้เน่านั่น มันสิเน่าไปซ้าย พี่น้องเอ้ย
เน่าก็เหม็นบ่ตานเนาะพี่น้อง
เอิ้นป้ายุกิยุกิจะแล้วก็พีชเพิ่นอีกแล้วเนาะ ได้มาคอมเมนต์เพราะว่าออกไปแหว่จ้ะ
เอาละพี่ หัว กินหนังโลกบ้านได้นะ
เข้มเด้อตอน เข้มเหมือนจางบ่ เน่ากับหัวม้าดอกเน่าพี่น้องเหมือนหัวเฮา
มันเน่ามันเน่าเลยเนี่ยมันจะเป็นเน่าเลย ก็เป็นไปแล้ว แล้วล่ะ
พูดยังไรขนาดพี่น้องบ่มีอีหน่อยกินน้ำ
เอามาจอกเอามาจอกให้พออย่าไป กินให้มันเบิดแล้วก่อนแล้วเอาจอกไม่พอ โอ้ย เอาไปดอกที่มันยังเอาจอกไว้พอ ไว้เอาจอกไว้พอ เอามา มาพ่อจะเอาให้หน้าไหมนี่ เอาจอกไว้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  โอ้ยจอนส่งอีกโอ้ยโอ้ย ย่านส่งเปียกเขาว่ะ
ดื้อนะ
อันเด้บาทนี่ยาจอนเลยเด้จอนขึ้นนะแม่ ดึงขึ้นส่งนะ หนักไปให้ไปนั่งใส่เบิ้ง ให้เหตุอะไรวะ
หลายคนหลายคอมเมนต์นะพี่น้อง แมนอยู่เนาะพี่น้องบางเทื่อกับ เขาเปิดสาธารณะมันบ่พี่น้องลงไปหลายคนหลายคอมเมนต์กับแมนอยู่ แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างกับ ผู้เขียนก็ควรพิจารณานำเนาะพี่น้องคือคอมเมนต์อีหยังก็ได้
กินถึงกินเน่าบ่เน่ายังก็คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นเนาะ เอ้ยป้ายุกิเนาะ บ่ว่าเอิ้นจะได้มาแหละ
เบิ่นไงได้จ้ะพี่น้องนั่นนี่ของกินก็มีแต่เพิ่นซื้อให้กิน เลยไปผิดใจผู้บ่หวังดี
เอิ้นแล้วก็นับถือมาตลอดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ก็เลยไปผิดใจผู้บ่หวังดี ผิดใจเพิ่นบักใหญ่เลย
เจ้าเฮ็ดหยังเหรอลูก เจ้ากินอะไรลูก อย่าดึงสายยางนะดึง
เป็นจั่งใดก็เฮาฮู้ดีพี่น้องเอ้ย
อย่าดึง
บ่ต้องมาเม่นก็ได้ <laughs> เว้ามาหัวเน่านี่
มาเบียดใส่เบิดโอ้ยตลาดอะไรเบิ่ง ตัวที่เห็ดคนเหมือนกันนะ มันเปื้อนหูจักยุกลูก
เสียที่บ่มีข้าวปุ้นยุบพี่น้อง
มามามา
ลงท้ายไปจากสีเค็มๆ ใส่ปลาแดกหลายพี่น้องเอ้ย น้ำจังอร่อย
ไปพ่อว่าไปนอนไปลูกไป ลูกไปนอนบ่ ลูกไปแล้วพอนอนผู้เดียวได้ พอรับผู้เดียวหมดได้เด้อ ลูก
เอามันไปรับน้ำรถเดี๋ยวว่ารับผู้เดียว คือมิดเลยเนาะ มาขึ้นเฮือนเสี่ยวเนี่ย เมื่อกี้เสียงตู้ยังระหึ่มระหึ่ม ตำกุ้งสดพี่น้อง มักที่สุดพี่น้องเอ้ย มันนัว ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี